อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ 30 มิถุนายน 2568 บทสรุปบทที่ 7 บทที่ 7 อยู่เหนือสรรพสิ่ง ฟ้าดินยืนยง ฟ้าดินอยู่ยืนยงได้ เหตุเพราะมิได้อยู่เพื่อตน จึงอยู่ยั่งยืน ดังนั้น อริยบุคคล วางตนอยู่หลัง กลับได้นำหน้า อยู่เหนือความเป็นตายผลได้เสีย กับรักษาชีวิตได้ เพราะไม่เห็นแก่ตัวมิใช่หรือ จึงประสบความสำเร็จ บทสรุป ฟ้าดินไม่เห็นแก่ตัว จึงยั่งยืนยาวนาน มนุษย์เพราะเห็นแก่ตัว จึงดำรงอยู่ได้เพียงชั่วคราว ท่านเหลาจื่อกล่าวว่า คนคนหนึ่ง ยิ่งไม่เห็นแก่ตัวมากเท่าใด ก็ยิ่งประสบความสำเร็จ ได้มากเท่านั้น การฝึกฝนฟ้าดินยืนยง ย่อมมีเคล็ดลับอยู่ภายในประโยค วางตนอยู่หลัง และอยู่เหนือความเป็นตายผลได้เสีย คือทางลัดที่ยอดเยี่ยมที่สุด ที่ท่านเหลาจื่อได้ชี้แนะเพื่อมุ่งสู่จุดสูงสุด เต้าเต๋อจิงได้ซ่อนเร้นกฎจักรวาลแห่งความยั่งยืน อีกทั้งยังได้ซ่อนเร้นเคล็ดลับของการไม่แย่งชิง แต่กลับประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ แต่หากมนุษย์ยังวางลาภยศ ผลประโยชน์ส่วนตน และผลได้ผลเสียลงไม่ได้ จะไม่สามารถบรรลุมรรคผลอย่างแน่นอน กระบวนการในการบรรลุมรรคผล คือขั้นตอนในการทลายล้างความทุกข์ร้อน และมุ่งสู่ทางแห่งความรักและปีติสุขที่ถ่องแท้และราบรื่นที่สุด อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 15 พฤษภาคม 2568